ดีเจต้นหอมโพสต์บอกแอฟไว้แบบนี้ หลังใบเฟิร์นและนายปล่อยซีนสวีท ดีเจต้นหอมโพสต์ภาพคู่แอฟ หลังใบเฟิร์นปล่อยช็อตสวีทนายพีวาเลนไทน์ลั่นคนโสดอยู่ไงอะคะ บีบมือกอดกอดนะบี พวกเราต้องรอด กรี๊ดกร๊าดกันสนั่นโซเชียลเลยทีเดียว เมื่อใบเฟิร์นพิมพ์ชนกและนายณภัทรข้ามเฟรนด์โซนสิ้นสุดทางเพื่อนมาสักพักแล้ว และจะถึงวันวาเลนไทน์แล้ว ล่าสุดทั้งคู่ได้ควงแขนดินเนอร์ และปล่อยช็อตสวีทคู่กันลงอินสตาแกรม พร้อมแคปชั่นว่า My Valentine ทำทั้งคนในวงการและแฟนคลับฮือฮากดไลค์และคอมเมนต์หลักล้านเลยทีเดียว ในขณะที่ดีเจต้นหอม ได้โพสต์ภาพคู่แอฟทักษอร พร้อมระบุแคปชั่นบอกว่า ตั้งใจว่าจะปิดโซเชียลตั้งแต่คืนวันที่ สิบสาม ตื่นอีกทีคืนวันที่ สิบห้า ล่าสุดนายคะกับใบคะ โพสต์หวานแล้วคนโสดอยู่ไงอะคะ แฮชแท็กบีบมือกอดกอดนะบี ติดแฮชแท็กแอฟทักษอร พวกเราต้องรอด สู้ๆนะพวกแก ฮ่าฮ่าฮ่า เลือดกรุ๊ปบีหรือเปล่า พร้อมเช็คอินอยู่ที่สามแยกคนโสด งานนี้แฟนคลับต่างเอ็นดูคุณแม่ทั้งสองคนอย่างมากเลยทีเดียว อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารครั้งต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ